กาแฟสด นะครับ พอดีเห็นรถคันนี้สวยครับเลยถ่ายให้ดู ข้างหน้าเป็นทางเข้า วัดนะครับทางเข้า บริเวณนี้เป็นตึกอาคาร3ชั้นชั้น2เป็นนวดจับเส้น ข้างล่างเป็นสินค้ามือสอง พวกเฟอร์นิเจอร์ บริเวณตรงนี้เป็นอาคาร6ชั้นนะครับ ขายพวกเฟอร์นิเจอร์ ทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะครับสินค้ามือสอง โดมซ้ายมือผมเป็นสินค้ามือสองนะครับ พวกเฟอร์นิเจอร์ของใช้ทุกอย่าง นะครับ บริเวณขวามือผมเป็นลานจอดรถ อาคารจอดรถนะครับอาคาร3ชั้น ส่วนโดมกลางนี่คือกำลังประมูลอยู่นะครับสิ่งของชิ้นใหญ่ๆจะประมูลนะครับ เริ่มต้นที่ตรงนี้เลยนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยเป็นเครื่องผสมยา หรือเครื่องผสมอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ประมูลไปแล้วนะครับ 3,000 บาท ต่อมาก็เป็น อุปกรณ์เบเกอรี่เครื่องตีแป้งเครื่องตีเค้กนะครับ ทั้งหมดนี่ประมูลไป 18,000 นะครับต้องไปซ่อมเอาเอง ตรงนี้ก็เป็นสินค้าประมูลจาก มุ้งลวด กระจกนะครับอันนี้ 1,900 นะครับตอนนี้กำลังประมูลอยู่นะครับ ขอบคุณครับ